ค่ะ สวัสดีค่ะท่านผู้ชม FC ทุกท่านค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเจ๊นางนำโชคนะคะ ท่านผู้ชมคะ สำหรับมื้อนี้นะคะ แอดมาอยู่ที่กรุงเทพฯ เนาะค่ะเนาะ แอดจะมาพิจารณาตัวเลขแนวทางลาวพัฒนาให้ท่านผู้ชมได้เห็นว่าสำนักใดเข้าแน่เนาะค่ะเนาะ สำนักใดเข้าแน่ แล้วกะติดตามตัวเลขแนวทางสำนักของเจ๊นาง ลุงหมาน อาจารย์สารคาม หนุ่มร้อยเอ็ดต่อนะคะ คืออยู่ในกรุงเทพฯ ถ้ามีเวลาแอดจะฟ้าวลงเลยนะคะ มื้ออื่นถ้าเกิดติดภารกิจเบิดมื้อ หรือเพิ่นพาไปนั่นไปนี่ แอดจะบ่ได้ลงนะคะ เพราะฉะนั้นตอนนี้ว่างแอดจะลงไว้ก่อนเนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะ เอาเบิ่งนำกันว่าตัวเลขแนวทางของแต่ละสำนัก สำนักใดเข้าแน่เนาะค่ะเนาะ ของลุงหมาน ของลุงหมานพลาดนะคะท่านผู้ชมค่ะ ของลุงหมานพลาด เอาลุงหมานน่าจะแก้มือได้ ตัวเลขแนวทางของอาจารย์สารคาม อาจารย์สารคามข้าม 63 ไป 69 ทันทีเนาะค่ะเนาะ 63 ไป 69 ส่วนตัวเลขแนวทางของหนุ่มร้อยเอ็ด เข้า 0 ข้ามคือกัน อันนี้ก็ได้ 02 เลย บ่มี 01 เนาะค่ะเนาะ เอาเกือบ เกือบค่ะท่านผู้ชมค่ะ เกือบ เกือบ เอา ของเจ๊นางจบเจือนะคะ โค้งสุดท้ายมาเพิ่มเติมให้ท่านผู้ชมนะคะ เพิ่มให้ท่านผู้ชมคือ 16 10 19 นะคะ ส่วน 6 บ่ได้จับ 64 เสียดาย บ่ได้จับ 64 เสียดาย เอา บ่เป็นหยังค่ะท่านผู้ชมค่ะ ว่าสิเว้าอยู่ เพราะว่าคนอยู่บ้านเจ๊นางเพิ่นเป็นโรคซึมเศร้า เพิ่นผูกคอตายอายุเพิ่น 64 ไปซื้อแต่เลขรัฐบาลไทย มาออกรัฐบาลลาว ตามแต่เก่าแล้ว ถ้าสมมุติว่ามีคนตาย ช่วงมื้อตัวเลขแนวทางออกจั่งซี้ บ่พลาดจักเทื่อเด้ค่ะท่านผู้ชมค่ะ บ่พลาดจักเทื่อ อันนี้ลืม ขอโทษขออภัยหลายๆ เจ้าของก็ยังพลาด เจ้าของได้แต่ 01 ต่อไปตัวเลขแนวทางของสำนักลุงหมาน ลุงหมานกับเจ๊นางมาก่อนเลย ลุงหมานบอกว่า 7 กับ 8 ชุดนี้เพิ่นว่าชุดเอาคืนเด้ 7 กับ 8 มี 73 74 75 83 83 84 85 83 84 85 84 นี่บ่แน่คือกันเด้ค่ะท่านผู้ชมค่ะ ส่วนของเจ๊นาง 9 กับ 4 9 กับ 4 ตัวเลขแนวทางให้มาเก้าชุด คันให้หน่อยย่านมันไหลมันหลุดแหมท่านผู้ชมค่ะ ก็เลยเอาเก้าชุดไว้ มี 04 05 20 54 95 18 98 08 52 เอาแคปหน้าจอเลย แคปหน้าจอเลยค่ะท่านผู้ชม เอาอันนี้ของเจ๊นาง แคปหน้าจอเลย แคปหน้าจอเลยนะคะ เอาของลุงหมานแคปหน้าจอเลย เอาแคปหน้าจอแพ็คคู่ จะได้เอาไปพิจารณาเนาะค่ะเนาะ ท่านผู้ชมขา ขอนัดหมายว่าถ้าสมมุติว่าแอดได้ตัววิ่งมาตัวเดียวคือลาวพัฒนา มาชัวร์ล้านเปอร์เซ็นต์ ลาวพัฒนา แอดจะมานำเสนอท่านผู้ชมอีกเทื่อหนึ่งเนาะค่ะเนาะ สำหรับมื้อนี้ 1 มาล้านเปอร์เซ็นต์ ออก 01 เที่ยวที่แล้ว 8 มาล้านเปอร์เซ็นต์ ออก 98 เที่ยวนี้มื้ออื่นตอนแลงๆ มื้ออื่นตอนแลงๆ ถ้าตัวเลขแนวทางมา เดี๋ยวแอดจะเฮ็ดลงอีกคลิปหนึ่งก็ได้เนาะค่ะเนาะ ท่านผู้ชมติดตามแอดเลย ท่านผู้ชมค่ะ อย่าลืมแชร์ออกไปเด้อค่ะท่านผู้ชมค่ะ อย่าลืมแชร์ออกไป อย่าลืมกดติดตามไว้ อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อจะได้บ่พลาดข่าวสารใหม่ๆ ตัวเลขเด็ดๆ จากทางช่องเนาะค่ะเนาะ แอดลงยามใดให้ปิ้งไปหาท่านผู้ชมโลดนะคะ ต่อไป สำนักต่อไป ตัวเลขแนวทางของอาจารย์สารคามกับของหนุ่มร้อยเอ็ด อาจารย์สารคาม 2 กับ 3 ตัวจับคู่ 25 35 26 36 29 39 20 30 ของหนุ่มร้อยเอ็ด 9 กับ 0 95 05 96 06 92 02 93 03 ตัวใดขาดหายบ่ เดี๋ยวมันสิเป็นคือเที่ยวก่อน ตัวใดขาดหายบ่ เที่ยวก่อน เที่ยวก่อน เดี๋ยวมึงเที่ยวก่อนดู เที่ยวก่อน หนุ่มร้อยเอ็ด นี่แอดจะเขียนไว้เด้อ กัน กัน กันเด้อค่ะท่านผู้ชมเด้อ ตามที่สังเกตของเพิ่นเด้นี่ กัน แอดขอเสนอความคิดเห็นกัน กัน 27 เอา กัน 27 อันนี้กัน 04 เอา เฮามาทายกันว่ามันสิแม่นบ่ อันนี้กัน 04 อันนี้กัน 27 <laughs> ตัวเลขแนวทางของอาจารย์สารคามกับของหนุ่มร้อยเอ็ด ขอกัน ขอกันไว้เนี่ย ตัวรูดเข้าทุกงวด แต่ว่าตัวจับคู่พลาด เที่ยวนี้เจ๊นางก็ได้เห็นช่องว่าง 26 27 ลอง 27 37 กันไว้ อันนี้ 04 เอาท่านผู้ชมคะ ตัวเลขแนวทางก็มีตามนี้เนาะค่ะเนาะ ขอให้ทุกท่านทุกคนพิจารณาด้วยความใช้วิจารณญาณในการรับชม ใช้วิจารณญาณในการวิเคราะห์ตัวเลขแนวทาง อย่าเชื่ออาจารย์หลาย คือนำไปวิเคราะห์อีกเทื่อนึงนะคะ จดไว้ทุกเที่ยวนะคะท่านผู้ชมค่ะ เพื่อว่าเป็นการวิเคราะห์ตัวเลขซ่อยกันเนาะค่ะเนาะ สำหรับตัวเลขแนวทางที่ได้มามื้ออื่น มาชัวร์ล้านเปอร์เซ็นต์หนึ่งตัวนะ ถ้าแอดได้มา แอดจะนำมาพิจารณาแล้วก็นำเสนอท่านผู้ชมอีกเทื่อหนึ่งเนาะค่ะเนาะ ขอให้ทุกท่านทุกคนโชคหมานร่ำรวย อย่าเจ็บอย่าจน สำหรับค่ำคืนนี้ราตรีสวัสดิ์ค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ มื้ออื่นผู้ใดอยู่เขตกรุงเทพฯเด้อค่ะ FC ที่อยู่กรุงเทพฯ อยู่ กทม. นะคะ เจ๊นางจะมาฝึกอาชีพอยู่งานกาชาดนะคะ เพราะฉะนั้นท่านผู้ชม FC ทุกท่านทุกคนที่อยู่ใน กทม. ที่อยู่ในกรุงเทพฯ ไปเจอกันอยู่งานกาชาดอยู่สวนลุมพินีก็ได้นะคะท่านผู้ชมค่ะ ขอบพระคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ